ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าไลฟ์สดนะคะ ก็วันนี้ พามา relax นะคะ ที่นะคะร้าน We Cafe & Co ชั้น 2 ที่ห้าง Taweekit Supercenter นะคะ ใครเคยติดตามเพจน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะคะ กับร้าน We Cafe & Co คาเฟ่เก๋ๆสไตล์มินิมอลนี่คอนเซปต์เขานะคะ นั่งทำงาน นั่งพูดคุย พบปะสังสรรค์ทำการบ้านประชุม โอ้โห ได้หมดเลย ติวหนังสือนะคะ พูดคุยกับครอบครัวบรรยากาศดีๆ เงียบๆนะคะ แล้วก็โอ้โห สวยๆ แบบนี้เลยคุณลูกค้าค่ะ อันนี้ต้อนรับเทศกาล Valentine's Day นะคะ ลูกโป่งมาเต็มเลยนะคะ ก็อันนี้เราจัดฉากไว้ต้อนรับคุณลูกค้านะคะ ก็สามารถมานั่งถ่ายรูปมุมสวยๆ แบบนี้ค่ะ มาถ่ายรูปคู่กับกุหลาบช่อใหญ่ช่อโตนะวันนี้ใครไม่ได้ดอกกุหลาบนะจ๊ะ มายืมมาถ่ายที่ We Cafe & Co ได้นะนี่ช่อใหญ่มาก จริงๆ เรามีขายนะกุหลาบเนี้ย ขายที่แผนกวีแลนด์นะ สวยมากคุณลูกค้าดู โอ้โห29 บาทเท่านั้นเองนะ ดอกละนะเนี่ย ไม่ใช่สิ น่าจะ 49 หรือเปล่าเนี่ย ราคาไม่แน่ใจนะคุณลูกค้า <laughs> มีขายด้วยนะ ดอกเสมือนจริง อันนี้ดอกเสมือนจริงนะคุณลูกค้าสวยมาก อ่ะ อันนี้หนึ่งมุมแล้วก็เดี๋ยวพามาดูนะคะ นี่บรรยากาศเดี๋ยวให้ดู นี่ ก็จะประมาณนี้ค่ะ น่านั่งมากคุณลูกค้าเงียบ นั่งสบายแล้วก็น้องแอนกำลังจะรอเตรียมเมนูต้อนรับวาเลนไทน์ของเรานะคะ เมนูสตรอเบอรี่วิปขายดีมากนะคะ รสชาติก็จะเป็นแบบว่าใครที่ชื่นชอบซอสสตรอเบอรี่นะคะ ก็ทานกับวิปนะคะ อร่อยมากมา นี่เดี๋ยวให้ดูในรูปก่อนนี่ เมนูวาเลนไทน์นะคะ นี่คุณลูกค้านะคะ จะเป็นนี่เลยค่ะสตรอเบอรี่วิปอันนี้ 40 บาทนะคะ คุณลูกค้าใส่วิปให้แบบนี้เลยพูนๆล้นแก้วเลย หรือว่าจะเป็นอีกหนึ่งเมนูนะคะ Milk Choco Lover ก็ได้ จะเป็นรสชาติของนมเย็น แล้วก็ผสมช็อกโกแลตให้ด้วยประมาณนี้ แล้วข้างบนก็ตบท้ายด้วยฟองนมให้นะคะ ก็ 2 เมนูนี้แบบอยากแนะนำมากเลย ราคาก็สตรอเบอรี่วิป40 นะคะ แล้วก็ Milk Choco Lover นะคะ 45 บาท นี่ อันนี้ก็จะเตรียมพร้อมแล้วค่ะ นี่ อันนี้เราจะโชว์เป็นเมนูนะคะสตรอเบอรี่วิปนะคะ ราคา 40 บาท เดี๋ยวขอซูม ซอสสตรอเบอรี่ฉ่ำๆอยู่ในแก้วแบบนี้ค่ะ คุณลูกค้าขานี่สตรอเบอรี่ฉ่ำๆและเราตบด้วยมิ้นท์ให้ด้วยเนาะ อันนี้คืออะไรเอ่ยข้างๆโรยหน้าเหรอ อ๋อเฮดูบอย นี่ ไปแล้วค่ะ นี่ เราจะค่อยๆบรรจงนะคะ โปะวิปขึ้นไปแบบนี้ นี่นะคะ โอ้โห เดือดปุดๆเลยนะคะเนี่ย นี่แหละค่ะใครชื่นชอบนะคะรสชาติของรสซอสสตรอเบอรี่นะคะแล้วเราก็จะ top ด้วยนะคะน้ำเฮลดูบอยเยิ้มๆแบบนี้ค่ะไหลไปเลยไหลเป็นลาวาโอ้โหหน้าตาน่าทานมากเลยไม่ควรจะมาตอนนี้นะคะ โอ้สวยงามค่ะ อันนี้ก็ปิดด้วยอะไรเนี่ยใบมิ้นท์นะสาระแหน่นะสาระแหน่แต่ที่นี่เราควรจะเรียกว่าใบมิ้นท์นะสถานที่แห่งนี้เราไม่ควรเรียกสาระแหน่นะ โปะด้วยใบมิ้นท์โอ้โหน่าทานมากจบแล้วนะนี่เมนูนะคะสตรอเบอรี่วิป40 บาทน้องแอนบอกพี่ค่ะนำเสนอเลยอร่อยมากควรทานอย่างมากเลยน้องแอนบอกนะคะสวยๆแบบนี้เลย40 บาทคุณลูกค้านะคะแล้วก็อีกหนึ่งเมนูที่อยากแนะนำก็คือนี่เลยค่ะ Milk Chocolate Lover นะคะ Milk Choco Lover อันนี้45 บาทนะคะใครอยากทานรสชาติประมาณว่านมเย็นเวลาผสมกับช็อกโกแลตแล้วจะฟินขนาดไหนแนะนำให้ทานเมนูนี้นะคะราคา45 บาทนี่ประมาณนี้อันนี้นำเสนอ1เมนูนะหวานๆยั่ววัน Valentine's Day ยังไงคู่รักท่านไหนไม่รู้จะไปไหน Valentine's Day มานั่ง sweet อยู่ที่ We Cafe & Co กับพวกเราได้นะคะนี่แล้วเราก็มีโต๊ะเก้าอี้มุม Valentine's Day หวานๆให้ตรงนี้ด้วยใครสนใจนะมาออกเดทนะคะมาเลย sweet แน่นอนนะคะแล้วก็มีเมนูที่เหลือที่ยังไม่ได้คุยยังไม่ได้บอกคุณลูกค้านะคะอันนี้ก็สุดยอดนะคะอันนี้ก็เป็นเมนู Valentine's Day เหมือนกันค่ะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะเมนูร้อนนะคะนี่ก็มีนะคะไม่ว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ Hot Milk Valentine's Day นะคะ Hot Milk Valentine นะเอ๊ะทำไมพี่ต้องเปลี่ยนเมนูเขาด้วยเนี่ย Hot Milk Valentine ก็จะเป็นนมเย็นร้อน top ด้วย นมนะคะข้างบนนะคะราคา35 บาทนะคะหรือว่าจะเป็นนะคะ Hot Milk Sweetie Whip นะคะเป็นนมเย็นร้อนเฮ้ยพี่ควรพูดนมเย็นร้อนไหมวะนมชมพูเหรอ <laughs> นมชมพูร้อนนะคะแล้วก็ top ด้วยวิปครีมข้างบนนะคะนี่ก็ราคาร้อนก็จะเริ่มต้นที่แก้วละ35 บาทนะคะคุณลูกค้า ไปต่อค่ะนี่ Pinky Milk Lover นะคะอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่า นมเย็นเหมือนกันนะถ้าเป็นตลาดข้างล่างเขาจะเรียกนมเย็นนะคุณลูกค้าอันนี้50 บาทก็คือเฮลดูบอยผสมนมนะคะคุณลูกค้า top ด้วยวิปครีมให้หรือว่าจะเป็นนี่เลยค่ะ Sweet Choco Lover นี่ เอานะคะอันนี้ก็55 บาทคุณลูกค้านะคะก็คือเป็นนมเย็นผสมช็อกโกแลตนะคะแล้วก็ top ด้วย วิปครีมให้พูนๆแบบนี้เลย 55 บาทนะคะ นี่เมนูคู่รักหวานๆยังไงแวะมาทานกันได้ แล้วก็อีกหนึ่งเมนูนี่เลยค่ะ ชาสตรอเบอรี่โอ้โหนี่ประโยชน์เยอะมาก ชุดชาสตรอเบอรี่นะ 1 ชุดคุณลูกค้าราคา 65 บาท เติมน้ำร้อนได้เรื่อยๆเลยนะ เซตนี้นะ จนกว่าชาจะจืดนะคะ ประโยชน์เยอะมากนะคะ สตรอเบอรี่ก็วิตามิน A B C นะคะชะลอวัยบำรุงผิวบำรุงสายตาบำรุงประสาทและสมองนะคะ มีสารต้านอนุมูลอิสระโอ้โหมาเยอะเลยเหมาะกับคุณผู้หญิงที่รักสวยรักงามนะคะเป็นสูตรชาธรรมชาติสตรอเบอรี่ไม่มีคาเฟอีนนะคะคุณลูกค้าต้องการอะไรคะแจ้งได้จ้ะ หนูเอาส้อมให้ลูกค้าหน่อยเร็ว ลูกค้าขอส้อมเพิ่ม นี่65 บาทนะอันนี้เติมน้ำชาได้นะคะคุณลูกค้าอีกหนึ่งเมนูละกันนี่ คริสต์มาสนะคะ คริสต์มาส choco milk นะคะนี่อันนี้55 บาทนะคะหรือว่าจะเป็นนี่เลย Hot Cocoa Whip นี่เป็นโกโก้ร้อนนะคะ top ด้วยวิปครีมด้านบนอันนี้จะ45 บาทหรือว่าจะเป็นเมนูทานเล่นก็ขายดีคุณลูกค้า นี่เคยนำเสนอไปแล้วแต่พูดอีกรอบนะคะนี่ไม่ว่าจะเป็น honey toast อันนี้69 บาทขนมปังราดด้วยน้ำผึ้งนะคะหรือว่าจะเป็นโรตีคาราเมลกล้วย69 บาทอร่อยมากนะคะหรือว่าจะเป็นนี่เลยค่ะซามโมซ่ากล้วยก็เมนูนี้ก็69 บาทนะคะและก็ยังมีนี่เลยค่ะช็อกโกแลตลาวา69 บาทค่ะนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะคุณลูกค้านะคะกับเมนูหวานๆกับเทศกาลวาเลนไทน์นะคะที่ร้าน We Cafe and Co ค่ะหลากหลายความอร่อยนะคะหลากหลายความสุขรวบรวมอยู่ที่นี่นะคะสุขด้วยสนุกด้วย relax ด้วยนะคะคุณลูกค้าสนใจยังไงนะคะราคาแบบกันเองแต่ว่ารู้นะคะรู้มาก นะคะนี่อร่อยด้วยนะคะที่ We Cafe & Co ยังไงแวะมากันเยอะๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนคุณลูกค้ายังไงเดี๋ยวมีเมนูอะไรพิเศษพิเศษจะแวะมาไลฟ์สดอีกค่ะฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะรอบนี้ลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะไปแล้วค่ะขอบคุณนะคะ